ว่าจะไม่แตะเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่านักเตะที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลมาเนี่ยวันนี้ตราบใดที่ตลาดมันยังไม่เปิดเรื่องมันยังไม่แน่ก็ยังไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ แต่หลายคนก็มาถามกันนะคะ มีทั้งการคอมเมนต์มาบ้าง หลังไมค์มาบ้างในทุกช่องทางขอบคุณมากๆนะคะ และตัวยุ้ยเองเนี่ยด้วยความที่เราก็ต้องทำข่าวอยู่แล้ว เราก็ต้องใส่ใจทีมเราเป็นพิเศษ ก็เลยไปหาเรื่องนี้มาฝากกันค่ะอเล็กซานเดอร์ อิซัคกับฮูเลียน อัลวาเรสนะคะ ทำไมถึงมาเป็นข่าวในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ ความจำเป็นของลิเวอร์พูลมีมากน้อยแค่ไหน และปัจจัยอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง อ่ะโอเค ถือว่ามาเล่ากันในคลิปนี้ละกัน อย่างแรกเลย ข่าวของอเล็กซานเดอร์ อิซัคจริงๆพัวพันกับลิเวอร์พูลมานานแล้วนะคะ แล้วก็สื่อหลายเจ้าก็รายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร จังหวะเรื่องการจบสกอร์นี่ถือว่าดีมากๆ อาจจะน่ากังวลนิดหน่อยก็คือเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บที่อาจจะกระดูกยุงไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดเรื่องการจบสกอร์เนี่ยไว้ใจได้เลย เพราะว่าสถิติเขาค่อนข้างดีมากๆ นี่คือผู้เล่นกำลังหลักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ ตัดภาพไปที่อีกหนึ่งคนผู้เล่นอัลวาเรส เพิ่งมามีข่าวช่วงนี้นี่เอง หลายคนก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะชื่อนี้มาได้ยังไง ผู้เล่นอัลวาเรสจริงๆไม่ได้เป็นชื่อใหม่นะคะ เจอร์เกนคล็อปเองเคยให้ความสนใจกับผู้เล่นรายนี้แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอัลวาเรสเลือกไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะจนกระทั่งย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยแหละ จริงต้องยอมรับนะซิตี้เนี่ยปีนี้ที่มีปัญหาเนี่ยส่วนหนึ่งก็ไม่มีฮูเลียนอัลวาเรสเนี่ยแหละ คิดว่าเอ้ยขุมกำลังที่มีน่าจะเอาอยู่ คิดว่าเอ้ยเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ก็พอแล้ว แล้วที่สำคัญคือแอตมาดริดกล้าจ่ายด้วยค่ะ อันนี้ก็ต้องให้เขานะ ถ้าเขากล้าจ่ายก็เนี่ยแหละคุณก็รับไปมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ ข่าวเนี่ยของฮูเลียนอัลวาเรสเนี่ยหลักๆเลยมาจาก Anfield Watch Anfield Watch เนี่ยเคยนำเสนอเรื่องประเด็นดาร์วินนูนเยสว่ามีข่าวว่าเคยทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยยื่นมาจะซื้อดาร์วินนูนเยสราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลไม่ขาย ตอนแรกไม่มีใครเล่นเรื่องนี้เลยนะคะ ปรากฏว่ามันเป็นข่าวจริงค่ะ มันเป็นเรื่องจริง แล้วทำให้สื่อหลายๆเจ้าเทียบนๆก็ต้องมาเล่นข่าวนี้โดยพร้อมเพรียงกัน โอเค เรากลับมาที่เรื่องสถานการณ์ปัจจุบัน เรื่องนี้เอามาจากทีมทอล์คค่ะ ทีมทอล์คเนี่ยเขาเป็นสื่อออนไลน์ สื่อฟุตบอลอันดับหนึ่งที่มีผู้ใช้งานกว่า แปด ล้านคนในสหราชอาณาจักร เขาบอกเลยเขาคืออันดับหนึ่งของสหราชอาณาจักร ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ และเป็นสื่อที่ทำเกี่ยวกับประเด็นในฟุตบอลในสหราชอาณาจักร โดยเฉพาะกับฟุตบอลอังกฤษในทุกๆลีก รวมถึงตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนะ เรื่องนี้เป็นบรรณาธิการบริหารของเขาอย่างคุณเจมส์แมชเมนที่เขียนเรื่องนี้เอาไว้ค่ะ โอ้โห เห็นแล้วก็อ่ะโอเค ดูแล้วมีความเป็นไปได้ ดูมีความน่าสนใจนะคะ เพราะว่าคุณเจมส์เองเนี่ยก็มีในหลายประเด็นที่นำมาฝากกัน อาถามว่าความจำเป็นของลิเวอร์พูลในการซื้อแผงเกมรุกไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วค่ะ เท่าที่ยุ้ยเคยทำคลิปมาบอกทุกคนเนี่ยนะ อย่างคุณเจมส์เพียร์ส อย่าง หลายๆเจ้าที่เขาก็มองกันไว้ว่าตำแหน่งเกมรุกนี่คือตำแหน่งที่น่าจับตามองเพราะกลางเราเพิ่งเปลี่ยนไปสองฤดูกาลที่แล้วนะคะหลังเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องดูกันอีกทีนึงแต่ที่น่าจะเปลี่ยนเลยคือหน้าโดยเฉพาะหน้าเป้าค่ะหน้าเป้าเนี่ยดาร์วิน นูนเยสกับเดียโก้โจตาสองคนทำประตูรวมกันไปสิบห้าประตูในฤดูกาลนี้ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะสองคนรวมกันนะและยังไม่มีใครที่ดูจะฝากผีฝากใครแล้วแบ่งเบาภาระโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้เลยนี่คือความแตกต่างคนละเรื่องกับยุคที่มี เอส เอ็ม เอฟ ก็คือซาลาห์มาเน่ฟิมิโน กับในยุคปัจจุบันนี้ที่ซาลาห์จะต้องแบกรับภาระเป็นส่วนใหญ่บอกอยู่แล้วว่าความจำเป็นยังไงคุณก็ต้องมีแล้วก็มันก็เห็นเรื่อง point เล็กๆที่มันสำคัญก็คืออย่างเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ในการโดนจุดโทษกับเปเชแล้วก็ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายคงไม่ได้ไปไล่เลียงเหตุการณ์ตรงนั้นเนาะเราทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งในเหตุการณ์คาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศการมีอิซักของนิวคาสเซิลดูสิคะมันน่าอิจฉามากขนาดไหนและแน่นอนว่าเราก็อยากได้นี่อยู่หนึ่งในข่ายของเราสองคนนี้ดีอย่างไรอันนี้ยุ้ยเอามาฝากเองส่วนตัวนะอเล็กซานเดอร์อิซักส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรค่ะสูงแต่ไม่เกงกางแล้วก็หาพื้นที่ดีจบสกอร์ได้เฉียบคมขณะที่ฮูเลียน อัลวาเรสเองสารพัดประโยชน์ค่ะแผงหน้าเนี่ยไว้ใจเขาได้เลยเล่นได้หมดซ้ายขวาหน้าและเคยเล่นกลางรุกด้วยถ้าจำกันได้ตอนแมนซิตี้เควินเดอบรอยเจ็บเป๊ปเคยจับเข้ามาเล่นในตำแหน่งนี้มาแล้วแล้วก็ถือว่าทำหน้าที่ได้โอเคเลยนะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของสโมสรกันทั้งคู่อิซักเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์เรื่องนี้คุณเจมส์มองว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยากหน่อยนะหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์นี่ยากมากๆเพราะจริงๆแล้วนิวไม่ได้อยากค่ะค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ไม่ใช่ปัญหาลิเวอร์พูลจ่ายได้แต่ปัญหาก็คือหนึ่งร้อยสามสิบล้านอย่างที่ยูบอกไปตัดภาพไปที่ฮูเลียน อัลวาเรสค่ะฮูเลียน อัลวาเรสเองเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ตั้งไว้เหมือนไม่อยากขายเหมือนกันเลยอะในประเด็นเนี้ยไม่ได้อยากจะขายเท่าไหร่เพราะว่านี่ก็คือเพิ่งซื้อมาด้วยมีสัญญาถึงปี สองพันสามสิบ นะคะอีซักมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด เรื่องค่าเหนื่อยนี้พยายามไปเช็คเขาบอกว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยค่ะแต่ว่าตอนที่รับกับแมนซิตี้อ่ะ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เองนะคะเพราะฉะนั้นขึ้นมาก็ถือว่าระดับค่าเหนื่อยเป็นระดับที่จ่ายได้ค่ะกลายเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลไปแล้วเรียบร้อยฮูเลียน อัลวาเรสเองเนี่ยทำไป ยี่สิบแปด ประตู บวกกับแอสซิสต์รวมกันในฤดูกาลนี้คุณเจมส์แมชแมนมองยังไงทางบรรณาธิการของทีมทอล์กมองว่าในรายของอีซักอาจจะยากแต่รายที่เป็นไปได้คือฮูเลียน อัลวาเรสฮูเลียน อัลวาเรสเองโอเคแอตมาดริดเพิ่งซื้อแอตมาดริดไม่ได้อยากขายแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยแอตมาดริดมีข่าวด้วยว่าสนใจดาร์วิน นูนเยสนะคะจนประธานสโมสรเนี่ยออกมาปฏิเสธเองเลยว่าโอ้ยเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่เขาสนใจว่าดีลที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วเขาเก็งกันไว้เนี่ยดิอาสแลกกับฮูเลียน อัลวาเรสค่ะทางเดียโก้ ซิเมโอเน่ให้ความสนใจดีอาร์สมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีประเด็นของเจมี่คาราเกอร์ที่ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เสริมรายเดียวด้วยซ้ำค่ะอาจจะไม่ได้จบที่หน้าเป้าคนเดียวสัญญาโมซาลาห์ก็ยังไม่แน่นอนเดียโก้โจต้าก็ต้องยอมรับว่าฝากผีฝากไข้ไม่ได้นะคะในฤดูกาลนี้เจมี่คาราเกอร์ก็เลยบอกว่าอาจจะมีการคว้าแนวรุกถึงสองคนในช่วงนี้แล้วดูดิเห็นไหมตอนเจอเปเชนูโน่เมนเดสเขาบอกว่านี่คือหนึ่งในแบ็กซ้ายดีสุดในโลกเห็นเลยว่าโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเจ้าตัว world class แล้วก็บอกว่า เจมี่คาร์เกอร์บอกเห็นใจโมซาลาห์มากๆ ที่ต้องเผชิญหน้ากับทางนูโน่เมนเดส เพราะว่ามันไม่มีตัวรุกคนอื่นที่มาช่วยเหลือซาลาห์ได้เลยค่ะ อย่างที่ยูบอกไม่เหมือนยุค เอส เอ็ม เอฟ อะ ทุกคนก็น่าจะมองในลักษณะเดียวกัน ซื้อมาต้องซื้อมาสองคน และซื้อต้องฝากผีฝากใครได้ในการที่มาเป็นตัวหลักของทีม ไม่ใช่ผู้เล่นในทีมสำรอง แต่ต้องมาช่วยแบ่งเบาภาระโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือมาแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในฤดูกาลหน้าค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขามองกันไว้นะคะ เออดูแล้วเนี่ยมันน่าสนใจอย่างไร อ่ะโอเค มีตารางขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้เปรียบเทียบเอาอธิบายภาพรวมแล้วกันว่าอิซักเนี่ยทำประตูได้เท่ากันกับอัลวาเรสก็คือ ยี่สิบสาม ประตู แต่ว่าใช้เวลาน้อยกว่า หนึ่ง ประตูนะคะ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นาที เทียบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นาทีของฮูเลียน อัลวาเรสค่ะ และค่า เอ็กซ์ จี ของอัลวาเรสมีค่า สิบเอ็ดจุดสอง ต่ำกว่าอิซักก็คือ สิบห้าจุดหก ก็คือโอกาสจะแจ้งในการยิงของอิซักมีเยอะมากกว่าค่ะ และอัลวาเรสมีส่วนร่วมในการสร้างโอกาสในการยิงมากกว่าอิซักก็คือ เก้าสิบหก ครั้งกับ เจ็ดสิบห้า ครั้ง และมีสถิติในการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จมากกว่าอิซักก็คือ หกสิบหก ครั้ง เทียบกับ สามสิบห้า ครั้งก็คือการเลี้ยงบอลของฮูเลียน อัลวาเรสค่อนข้างโดดเด่นแต่อิซักเป็นกองหน้าที่การันตีเรื่องความเฉียบคมได้ในกรอบเขตโทษ ทุกคนล่ะคะ มองยังไงดี คิดว่าโอกาสดิวถ้าสมมุติว่าอิซักมันเกิดขึ้นจริงนะ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เลยนะทุกคนลิเวอร์พูลจะทำยังไง และมีโอกาสที่เราจะจ่ายเงินที่สูงขนาดนี้ไหม เพราะเราไม่น่าจะจบตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าคนเดียวแน่ๆในซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ